สบายดีพี่น้องไปตลาดมาเด้อแม่มันก็ไปตลาดมา เมื่อยเมื่อยเมื่อยมาเบิ่งว่าได้อีหยัง
สบายดีนะจ้า
ได้อีหยังมากินนี่ ไปตลาดอีกแล้ว
ออกเล็กเบอะ
ตั้งสาย จะมาเฮ็ดอันข้าวเปียกกินมื้ออื่น ลืมเฮ็ดข้าวเปียกข้าวเปียกเส้นเนี่ย
ใช่
บ่ได้มา
ตลาด
บ่ดีตลาดอยู่ตู้อันเฮือนนางอ้น ไปข้างแหน่ลืมขายยามา ยาละมื่นจะไปเอา แล้วก็พักนะ อีพักนางตูแล้วก็พักหอมรวมอยู่ในนี่นะ ซื้อมามันนะไปออมขี้เล็ก แล้วก็หัวอาหารมาหัวอาหารมา <laughs> ไม่มันก็พิษได้
จ้าแหละ
หัวอาหารปลาดุก กิโลละ20,000 กีบ ปลาหมดอาหารกิน แล้วก็แตงถุง10,000 กีบ20 บาท อันนี้ก็ เนื้อ เพราะว่าท้าแม่ค้าเขาว่าเนื้อเนี่ยมันเป็นอะไรมันดีอยู่บ่วะ บ่แม่นของงัวตายควายตายบ่วะ
โอ้ย
เขาขวดคักแน่เอ้ยเอ้ยเขาจังขาว่าซั่นเด้ โอ้อยากกินหมี่บ่ป้า เอากูกินเส้นทุบๆๆเอากูเส้นทุบๆเถอะ เฮ้ยอยากกินหมี่แห้งนี่ บ่ อ่ะแต่แม่ก็มาลินน้ำนางอ้นมาในเฮือน อ่ะกินเลิศกินหมี่แห้งเอ้ยเบิ่งเบิ่งเด้แพ้ก็สิดีหอมแก้มมันก็เฮ้ย มาหน้าก็บอกให้หอมแก้มอุ้ยมาหน้าก็มา ลูกหลานก็มาแซวๆ งัวควายอยู่ในบ้านอยู่ในนี่เซโน่นี่เขาสิขวดยาคักแน่ซักยาคักแน่เขาจะให้ขาพวงขาสัตว์เนาะก็สั้นเขาก็บ่ให้ขา เออ ก็เลยว่าเอ้าเลยซื้อหน่อย100,000ลองเบิ่ง เขาซักขืดซักยาเขากวดคักแน่เขาจะเอาเขาลงขาสัตว์ เขาเอานะ ก็สั้นเขาบ่ให้ขาตัวทีบเนาะ
อันตรายแล้วอ่ะ
เอออันตรายเขาสีดยอกสีดยาข้างในงัวควายนะ อันนี้ก็ได้อัน
เป็นเจียวใช่ป่ะ
เทียมเจียวหอมเจียวมาไว้ใส่ข้าวเปียก ลืมเอาข้าวเปียกมา ข้าวเปียกไปม้วนซื้อแต่มื้อน่ะเลยมันยังบ่เบิดนางอ้นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกิน
โอ้ยลูก
แล้วจะมาเฮ็ดกิน ก็ได้กล้วยสาบ ถุง20 บาท10,000 กีบ ก็ได้ขนมนางคิงสั่งซื้อขนมมากิน ก็ได้ซื้อขนมมานี่ โอ้โหว่าเอิญขนมยังอ่ะนี่เอาปุ๊ มีสองรส มีใส่ในงาแล้วก็มีใส่
ขนมอึ่งบอก
ใยถั่วเหลือง20,000ซื้อขนมมานี่นะ40 บาท
เอาละฮะติบเข่านี่มาชิอุ่นเขา
40 บาทฮะ มันยังหาติบข้าวอุ่นเข่าเนี่ยเด้อดังไฟอุ่นเข่าเด้อ
เดี๋ยวให้ห้า เราเห็นติบเข่า
โอ้ติบเข่าเต็มอยู่ในหันตั้งอยู่ในโต๊ะในได้จะบ่เห็น น้ำจะนาง มาไว้ออมขี้เล็ก มือแรกว่าสิออมหรือได้ไรล่ะนี่กินยังล่ะนี่ ได้หอยนี่หอยข้าวต้มจิ้มเรียบร้อยซื้อ20 บาท10,000 กีบหอยจูบ มาใส่ออมขี้เหล็กกับหนังเค็ม แล้วก็อันนี้25,000 กีบแหนม นี่ แหนม25,000 กีบ อันนี้เป็นอย่างลูกซีด ซื้อพ่อได้ใส่ข้าวเปียก15,000 กีบ25 บาท
ไปดีนะจ้า
ซื้อมาใส่ข้าวเปียก หมักนาว20 บาท10,000 กีบ นี่กับปลาทูซื้อมาใบให้นี่แหละสมาชิกคนนี่แหละโลหนึ่ง40,000 กีบ80 บาท40,000ก็ แม่นแหละ40,000 80 บาทเอา เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเข้าตู้ซุ่มในเข้าตู้นี่ขนมกินแหละนี่ เข้าตู้นี่เขาส่องผิดไว้ก่อนซีนนี่ เอาเข้าตู้นี่ส่องพักเขาส่องพัก เขาไปส่องพัก หัวอาหาร ลูกซีนเนี่ยก็เขาส่องผิด ลูกซีนเนี่ยเขาส่องผิด อันนี้นะหอยไว้อันนี้กระเทียมเจียวของแห้งหอยไว้อันนี้นะเขาส่องเขาตู้ นี่เข้าตู้ หอยเนี่ยเขาไว้ส่องทางกลางหอยนี่ก็ได้
โอ้วัดกักอะไร เอาถอดสังกะสีออกไหม วัดแหนงกันถอดสังกะสีออก
เอาสังกะสีออกมันก็เปื่อยแล้วโถนะโถอย่าง อันนี้ก็ของน้องมนเอามาดูบัดนี้เดี๋ยวก่อนไม่เบิ่งอันนี้ ของน้องมนเอาของกินน้องมนเอามา
เลย
นี่ของน้องมนเด้อ ซื้อมาสู่แม่กินกุ้ง มีกุ้งมีหยังเนี่ยนี่
ตอนแรกบอกเราสิมาเห็ด
เออกุ้งกับหมึก
มันสีดังไผ่
จะน้อยนี่แหละเราสิมาจังหน่อยนี่แหละจะว่าอุ่นเข่าเราสิมากินเข่าพี่ ให้เพิ่นมากินเข่าพี่เพิ่นบ่ได้นอนอยู่นี่ดอกเพิ่นนอน
ทางอื่นพอแล้ว
รีสอร์ท อันนี้มันยังวะ
ผัก
เฮ็ด นอนรีสอร์ทมีห้องแอร์อยู่นี่มันฮ้อนนอนบ่ได้
เฮ็ดผักอันนี้ยังก็ผักกรณีอย่างนี้แหละเขาเอิ้น
กะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำอันดอกกะหล่ำจะมาไว้พัด นี่ก็เส้นวุ้นเส้นว่านี่ก็เคยคิดยังเพิ่นซื้อมานี่
เส้น
ของน้องมนต์ซื้อมานี่นี่แหละนี่ ของเพิ่นมีแน่นี่ ขนมลูกเพิ่น อันนี้มันยัง
ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้งเออ
เอาแค่นี้
อันนี้ของน้องมนต์น่ะนี่ เพิ่นก็แบ่งให้แม่เจ้าแน่ เพิ่นอยู่ในเฮือนแม่เจ้าเดี๋ยวนี้นะ เอออยู่ในหันอยู่ริมน้ำแม่น้ำเอื้อยก่อนอยู่ริมน้ำนางหลาอยู่ ว่าท่านี้รายการแม่หมอนเนาะพี่น้อง ปิดก่อน มาไปเลยมากินขนมต่อเด้อพี่น้องเด้อมาไหม นะ
อ้าว ข้าว
มามากินมากิน
เมื่อกี้เนี่ยกับข้าวกินส่ง
มา กินขนม
ไปไม่โอ๊ตกินได้ไหมข้าวไม่ลูก
มาด้วยน้ำเย็น
เอาไปมากอดข่อยบ่ข่อยสิเข้าไปกินขนมน้ำปลานี่
มามามากินมากิน
ไปกินปากมันเลย
น้ำตาลเปลือกหลายหลาย
อีปะ
อะไรอย่างจะโจ
สบายดีพี่น้อง
กินมากิน
ป้าม ยังเหาะใส่
มันแซ่บไปแล้วขนมมันเนี่ยเขาก็เลยไปกิน
แข็งอะ
มากนะ
มีแต่น้ำตาล
แข็ง ไม่เป็นน้ำตาล แก้วอยู่นั่นแล้วเฮ้ย
แล้วมันสุภาพกินสมม่วงป่ะ ม่วงยังตัวกินนะ
ควันปานนี้อยู่ได้บ่ปานนี้เจ้า
ม่วงข้าง
สม
จมควันแล้ว
ฉีดแทงไปดินเลยเพิ่น ยังไม่แล้วอยู่
มันเหิมแล้วมันอยากมันๆเนาะ
มันเทิมแต่แรกม่วงง่วงข้างค่ะ
เพิ่มเลย
แล้วเขากินไหม
มันเป็นง่วงข้างที่เขาเอิ่นเนี่ยก็
เดี๋ยวมาสิเบิดก่อน
เจ้า
จะสนุกบอก
เจ้ากระบง
เออแม่นแหละ
เออก็สนุกมะม่วงยังสนุกสเน็กนี่แหละเพิ่นเอิ้นอัน FC เพิ่นเม่นมาบอกก่อนนะลูกหลานเม่นมาบอกนะ หนังม่วง
แค่ได้ค่ะมันสุกเนี่ย
สนุกบ่มันสุกในหวานแซ่บม่วงเนี่ย ปีนี้เนี่ยมันเป็นลายเนี่ยพี่กายนี่เป็นสองหมา
เนาะ
อืม
ปีนี้เป็นลายปีนี้โอ้แต่แม่ก็อยากกินสมอีก
ง่ายฮะ
ปีนี้เป็นลายปี
กินก็แซ่บ
เฮ้ยไม่อยากกันเป็นแป้วฮะอันนั้นมันหมาจะใส่
เอามาจะใส่น้ำมันหมาเลย
บ่มีแบบ
โอ้เอ็งเจียวมาจะใส่น้ำมันหมา
บ่ได้กินมาสิมีน้ำมันมา
มีแต่ปาดนั่นบักโกโก้อยู่เลย
ทาก็เป็นแป้ว
นี่ปาดนำเอาหนึ่งยุกดิกนี่แหละ
เรือบางปากสิเฮ้ย เอาอ่ะ เอาเลยอ่ะ
มากินกันนะ
น้ำตาลอยู่เพิ่นเอิ้นมากับบ่มา
นะ
ทำบ่แล้วเพิ่นมา
กิน
แต่หมูน้ำตาล
โกโก้
ดีดิ
เอาละ อยากง่ายเขาน่ะ
เอาเบิ่งเด้อมันใหญ่เต็มที่
อืม อย่าเพียงเอวแบบ
มาหากะ4-5 เดือน
กินนะแม่นั่นแหละก็มันจะเห่านะ บ่กินจักเถื่อค่ะไปกินมาเดินไป
มัน หอดปีฮะหอดปีแขวมันก็สิใหญ่เต็มปาก
ถ้าไปกินมาเดินก็สิง่ายมึงน่ะ
นอนอยู่ตารางก็เย็นแหละ
เย็นอยู่ในตารางเย็นกลางเว้นน่ะ อยู่ทั้งเพื่อนมันมีเพดานฮ้อน
อืม
อยู่ตารางนี่เย็นสบายนอน สบาย
นี่กดได้นะ
ลองคือเล็กสนังเข้มใส่ห้อยจูบ
มันไปนั่งไทยก่อน
เอานมบ่
แม่คีโทรมาหาแล้วบอก
บ่
ยัง
บ่โทรก็ได้แล้ว
ไปเฮ็ดเวียกบ่
มันไม่อยู่เห็ดคลิปน้ำข่อยนี่แหละซอยข่อยนี่แหละบ่ให้ไปละยาละ
ไปกินขนมมา
มันไปแล้วบ่
ยาละบ่ให้ไปละ
กินขนมมา
อยู่น้ำข่อยนี่แหละ
มันเบิดจ้ะ
เจ้ามันเขาไปเลยเงินเดือนเนาะ
ได้กระยาเลยกินยาอยู่กันนี่จะเรียกซอยข่อย หางานดีๆก่อนมันก็ไปอยู่นะหันผู้รสชาติอะไรก็บ่อยากไปอีก
มันเว้าได้
มันบ่อยากไป
ไปแล้วก็ได้
ผู้รสชาติแล้วบนอยู่บนเก่านั้นบ่อยากไป ก่อนไม่สิไปพิษก็อีอันดอกหลักนะ
ป้าเต้ตะทาน พันผักอันนี้บานพอไงเนี่ยจังใจเอารักสีออกนี่ค่ะ
แล้วมาปล่อยแห้งแท้
หัวพอแห้งเลย
ข้าวก็อยากขอดดิ
ถ้ามันทอดลุ่มเนี่ยง่ายไปที่ มันไปเอายักไปเลย
เออไปให้เมืองไทยกี่นะมันบ้าประสาทเนาะ
เดี๋ยวละ30สอบ
ขายมันมาอยู่เฮือนขาย20,000
เดี๋ยวจะสอบก่อน
ขายไป 70ไปสอบ
เอาเพื่อนสอบ9,000
เต็มอยู่ในห้อง70ไปสอบทานนะพี่จะขายออกเลยนะ สอบ20,000มาเอากับเพื่อนเนี่ย
เอาไปส่งไป30สอบ
เอาก็มึงไปส่งเขา
เพื่อนมึงมามันก็หายไปส่งทาง
ไหน9,000
แล้วไป20,000ไปส่งมาอยู่เพื่อน
อืม
มาอยู่เพื่อน20,000
ขายกระถือแล้วยังบ่มาเอา
เออขายก็ถือไปส่งมาเจ้าห้า
โอ้ยแล้วเราก็งานไปส่ง
โอ้ยทางแบงคนนี้เขาขาย35
ไอ้เรื่องทางแบ่งแพง ไอ้นี่ขายถูก
อันนี้ก็คนเห็ดทานกันหลาย พวกคนเห็ดทานหลาย สอบเจ้ากันก็จะเอา
เขาก็ขายซาวกันบ่เลย
เขาขายข้าวเขาจะซื้อไปขายนี่เขาให้ไปส่งให้20,000เขาขาย25เดือนเขาน่ะซื้อไปขายนะ
แฟนนะ เปลี่ยนแอป
เขาก็ซื้อ20,000กันคนอื่นมาขายให้นะ นั่นขอนะในบ้านนี่นะ
ขายได้อันนี้ฮะ เรือละขาย
เขาเออเทืองค่ะเขาซื้อดังเอง
ไม่ใช่เดี๋ยวว่าต้นละพัน
เขาไม่ได้ขาย
ยังขาย
เพื่อนบอกมา
ขนาดใกล้ๆ
ก็ดังเอง
ขายถูกอยู่เนาะ
บ่มีใครขาย
ไปแถวอัน
ไปเบิ่งด้วยนะ
บ้านกูละแพงนะ
นี่ได้
บอกนะเอาทางแบกบ่มีทางเนาะสิได้30ปี
ทางแบ่งแพงเลยทางแบ่งในเมืองเนาะ อันนี้พักกะเพราพักกะเพราขายในบ้านเราเองมันถือ
เช้าหาเขาส่ง
ในบ้าน
รถไฟนะมาส่งเช้าหา
โอเคคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องบาย